รอบแรกยางบ่ออกไปในพอเซียนเนาะรอบนี้ยางออกในพอเซียนเนาะผม
ออกดีครับออกดีครับออกดีครับยางออกดีไหลดีกรีดจะกินบ่ออกเนาะนี่
ครับผม
ไหลสดๆเนาะ
เห็นบ่
กรีดมา3 ปีก็บ่เคยออกจริงเห็นบ่เฮามาอย่างนี้โอ้ยไหลสดๆ
ใส่ปุ๋ยตัวนี้แล้วเป็นจังได
แต่ก่อนผมก็บ่ค่อยเชื่อดอกว่าปุ๋ยอันนี้มันสิเป็นจังไดเวลาใส่มากอ่ะมันก็เป็นคือเว้านี่แหละครับยางบ่เคยได้เป็นตันก็ได้เป็นตันนะครับนะ
อยากให้พี่น้องลองเบิ่งครับ เปิดใจลองเบิ่งที่เขาว่ามาบ่ลองบ่รู้แม่นนี่หลี
ครับ
ลองเบิ่งก็บ่เสียหาย
เนาะ
ก็เลยได้ลองเบิ่ง
ต้นทุนต่ำเนาะ
แม่นครับโอ้ถือ
เพิ่มผลผลิตสูง
ถือก็ปุ๋ย
สามเท่า
ท้องตลาดที่เคยใช้มา
แต่เห็นผลเร็วเนาะ
แล้วในกรณีหน้ายางครับใช้หน้านิ่มกรีดง่ายดีพี่ช่วยอธิบาย
มันนิ่มกว่ากันนะแต่ผมเอาไปลองได้2 ปีนี่ว่ามันดีสำหรับสวนผม
อืม
ผมถึงใส่ทั้งพ่นนะ
ครับ
เพราะว่าผมไปพ่นหนาแล้วพ่นน้ำหนาน้ำต้นได้ผมพ่นมันจะเปอร์เซ็นต์น้ำยางออกนี่สิสม่ำเสมอ
อืม
พอใจป่ะครับพ่อเห็นจังสิ
พอใจพอใจ
พอใจไหมครับ
ใช้ได้แล้ว
นี่นะครับของเรา
แต่ว่าก็มาเฮ็ดหลายเจ้าแล้ว
ครับ
เจ้าที่7นี่
เจ้าที่7
นี่ตัวนี้มาเยิ่มบัดนี้
ตัวนี้มาเยี่ยมติ
ครับยี่ห้อนี้มันมาเยิ่ม
ครับ พอใจเนาะครับเนาะ
พอใจแล้ว